เรามาดูนาฬิกา Citizen อีกเรือนหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเสียงเพลงเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ตัวการ์ตูนก็จะแกว่ง ประดับเพชรด้วย Swarovski นะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล่องนะครับ คู่มืออะไรพวกนี้อยู่ครบครับ นี่ตุ่มอยู่ตรงไหน อ๋อ เจอแล้ว ครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ ลองดูสักเพลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ